ฉันจะเปิดเลยนะ เปิดเลย ว้าว ฉันได้ Skittles candy อะ <laughs> ดีดีนะโอ้ยผู้บรรยายก็อยากกินมั่งอ่ะรับประกันความอร่อยเลย แต่เสียดายหมดเร็วไปหน่อย โอ้ my gosh นี่มันฝันที่เป็นจริงชัดๆ สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยที่แท้จริง ฉันรู้แล้ว เพียงแค่ใส่เหรียญลงไปแล้วหมุน จากนั้นก็รอ <laughs> วินาทีแห่งความจริง มาแล้ว กินเลย เยี่ยม <laughs> ฉันไม่ได้อิจฉาซะหน่อย หอไม่หยอดเหรียญอีกดีกว่า แล้วก็หมุนราดา ว้าวผู้ร่ำรวยนี่หยอดเหรียญได้ทั้งวันเลยนะจ๊ะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง นี่ขอฉันหมุนบ้างได้มะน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 ะไม่ ฉันจะหมุนกินคนเดียว เธอจะห่วงทำไมเล่าอ๋อเหรียญหมดแล้วเหรอแหมได้ข่าวว่าทำบ้านรวยหมดเหรียญได้ยังไงกันเนี่ยจ๊ะ คงต้องติดแฮชแท็กปัญหาของคนรวยละมั้ง แล้วถ้าเราใช้กระดาษแข็งกับกรรไกรล่ะ มาตัดไปวงกลม ให้คล้ายกับเหรียญไง มาลองหยอดเครื่องลูกอมกันไหม เออมันอาจจะได้ผลก็ได้ เฮ้ยช่างเถอะมาลองกันดีกว่า มาเลยมาเลย ฮะไม่แฟร์เลยอ่ะ ฮะมัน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 สั่น หรือว่าไม่ ยุ้ยมันมันจะระเบิดแล้วเย้ ระเบิดสีรุ้งเลยเออผมพวกเธอนี่ก็สวยดีนะ <laughs> แต่เดี๋ยวนะพวกเธอไม่จำเป็นต้องใช้เหรียญอีกแล้วนี่นะดูขนมสิ นี่คงไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเธอแล้วล่ะเออฉันไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ว้าวพี่ตาย เอาล่ะเพียง หมากฝรั่งเหรอเข้าทางฉันเลยไม่ถึงนาทีก็หมดละ โหแจ๋วเอาล่ะ จับเวลาได้เริ่มทีละลูก จะได้ลิ้มรสความอร่อยที่แท้ทรู ฮะ คิดสิคิด เอาไงดีนะ ที่ครอบฟันเหรอ จะได้อ้าปากกว้างๆไง กินทีละลูกเสียเวลาเทหมดเลย อ้าม อ๋อ ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยอะ หวังว่าจะชนะนะ เฮลี่เร่งมือเข้า เพื่อนำหน้าไปไกลแล้วนะเฮ้ย งอมงอมเหลืออีกนิดเดียวอะ ก็เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไม่ฉันยังกินไม่หมดเลยยอมแพ้เถอะนะ ลูกโป่งเต็มหน้าเหมือนช้างเลยอะ ว่าดีจะช้างน้อยปล่อยพลัง จะว่าไปฉันชนะเหรอ เอ่อนำไปก่อนหนึ่งแต้มแล้วนะสุดยอด ฉันพร้อมแล้ว ขนมอะไรอะแปลกประหลาดชะมัดเลยอะไรอะ นี่มันโถ ส้วมอี เดี๋ยวก่อนนะฉันคิดออกแล้วล่ะนี่มันโถส้วมปลอมนี่นะดูสิ มันเป็นเค้กนุ่มๆต่างหากล่ะ ของฉันอร่อยกว่าเยอะเลยอร่อยจนลืมหูลืมตาบ่ได้ อืมคูณสามไปเลย น่ากินทุกลูกเลยอะ หวานหวาน กินให้สุดแล้วไปอยู่ที่เบาหวานเด้อ แจ๋ว กินไปเลยเสียเวลาจิ้มอ่ะ อืมเออไม่ต้องมามองฉันไม่แบ่งหรอกยะจริงด้วย ต้องผสมยาวิเศษ ใส่เพียงแค่หยดเดียวก็เห็นผลแล้ว <gasps> แจ๋วรี ไปไหนแล้ว อยู่นี่เอง แค่นี้ก็มีขนมกินเป็นชาติแล้วใหญ่ฝุดๆเลย หม่ำก่อนเลยนะ คิดออกแล้วคิดเหมือนกันอยู่ใช่ไหม กดเลยฮะ bye bye เดินทางให้ปลอดภัย อาเมนะ แก กินต่อดีกว่า จะมีอะไรโผล่มากันนะ yes เค้กและเครื่องหมุนลูกอม <gasps> แม่เจ้าแล้วทำไมของฉันมันเล็กกระจิ๋วหลิวอะ ไม่ยุติธรรมเลยอะให้ตายสิจอชอย่างน้อยก็ใช้งานได้นะ แบบนั้นมันของเด็กเล่นดูนี้ซะก่อนกินชาตินี้ชาติหน้าเกิดมาเป็นยาย่าก็ยังไม่หมดเลย หมุนได้ออกมาเลยจ้ะลูกแม่ หน้าตาหน้ามัมว้าวว้าวว้าวตกแต่งลงไปบนเค้ก เค้กแคนดี้ขยี้หัวใจ แม่จะฟาดให้เรียบเลย <laughs> จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ปิ๊งล่ะใส่ปากเข้าไปเลย บอลลูนยักษ์จงออกมา ในที่สุดก็ทำได้ เจ๋งจากนั้นก็ถึงที่เด็ด เจมแคนดี้กระจายสวยไม่แพ้ของใครเลยนะ ผลงานฉันเองทั้งสวยทั้งฉลาดฉันนี่มัน perfect จริงๆเลยอะ ชีวิตมันแสนหอมหวานเหมือนของฉันได้ไงอะ <gasps> ต้องใช้กรวยซะหน่อยละเพื่อนสาว สนใจแบ่งมือนี้บ้างป่ะไม่มีปัญหา ใส่มาเยอะๆเลยนะ เตรียมรอดูผลลัพธ์ให้ดี พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนเธอกำลังจะบินแล้วอ่ะเอ่อไม่เห็นบินเลย เดี๋ยวเนอะน่ะเก็บกวาดหน่อยไหมอะ เปิดกันเลยดีกว่า ว้าวแจ็คพอตเลย ของฉันล่ะ เยลลี่ตา perfect ของโปรดเลย เยลลี่เด้งดึงหนึบหนับยังกับฝันไปเลยอะ <laughs> งมงม อีกที ฟินเนอร์ มามาชิมหน่อย ถึงจะหลอนไปหน่อยแต่ก็อร่อยอย่าบอกใคร เอ่มขอลองชิมเยลลี่เด้งดึงหน่อยสิไม่ให้หรอกอย่า ได้ ฉันไม่น้อยเสียเวลาหรอก มาทำไอเดียเจ๋งๆดีกว่า เฮ้อจะตามน้ำพริกกะปิหรือไงยารีนะเชื่อเมออย่าเพิ่งดูถูกกันสิยะโอเคใส่กากเพชรต่อ ใช่ได้เลย ใส่ลงไปเลย กดปุ่มทำงานแล้วก็รออย่าอึ้งจนเป็นลมไปละเพราะว่ามันวิเศษสุดๆมากนะมอนสเตอร์ น่ากลัวกว่าผีก็หน้าแกนี่แหละ เยี่ยม เออเมื่อไรจะมาใจร้อนจริงๆเลยเจลลี่น้ำผึ้งไซส์เล็กสุดเหรอ ใครสนล่ะ น่ารับประทาน สุดยอดอืม ของฉันสีเขียวอะขนาดกำลังพอดีเลย แบบนี้มันธรรมดาไป ใช่แล้ว ต้องบีบใส่จานแบบนี้ ราด น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม <laughs> อะไรอะ มี candy อยู่ข้างในเหรอจ่ายแล้ว นี่มันขนมที่ฉันใฝ่ฝันเลยโอ้ ไหนอะไรใครเรียกฉันอะได้เลย เย้ นี่ของฉันก็เหมือนกันอะ เยลลี่กัมมี่ ขอบใจที่บอกนะ อืม แดนนี่ลองทำดูสิ ขวดใหญ่ต้องใช้แรงอะนะ เบงโก้ เคยเห็นที่เขาเอายางรัดแตงโมให้ระเบิดไหมกับเจ้านี่ก็คงไม่ต่างกันละมั้ง เหนื่อยจังเลยอ่ะเพื่ออนาคตที่สดใส เส้นที่หนึ่งพัน ความฝันใกล้เป็นจริงแล้ว มันเริ่มแล้ว จะออกมาแล้ว เย้ ให้ตายสิทำไมไม่เปิดฝาก่อนล่ะ อ๋อฮันนี่เยลลี่เยอะเลยอ่ะและนี่ก็ช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลยว้าวดูเยลลี่อันนี้สิ teddy gummy bear น่ารักจังเลยอ่ะแล้วดูของฉันสิปังเบอร์เกอร์ช็อกโกแลตแปลกสุด เอ๊ะรสชาติจะเป็นยังไงกันนะ โหมันอร่อยมากของเธอน่ากินจังเลยยังยังมีพวกนี้ด้วยมาชิมกันเลยดีกว่า อืมสดชื่น ฉันเอาบ้าง เออเออเอ๋ย ไม่เห็นจะน่ากินเลยอ่ะ ดูอย่างแย่งยังไงก็ไม่รู้อะ ฉันอยากกินเยลลี่แบบเบเกอรี่บ้าง ขอขวดหนึ่งแล้วกันนะเพื่อน มาทำขนมเบอร์เกอร์ให้เสร็จดีกว่า เพียงแค่เติมซอสมะเขือเทศ อืม ดูไม่เลวเลย และทีนี้ก็อ้ม แม่เครี่เธอนี่จะสนุกสนานกับการกินเหลือเกิน ดูช็อกโกแลตสิเอออะไรเนี่ย เอ่อ โทษดีนะจ๊ะ เปิดแล้วนะ ว้าว เชดี แต่ฉัน <gasps> ไอติม ถูกใจมาก น่ากินเวอร์ ต้องเพิ่มความแซ่บซะหน่อย ก็ไม่เลวนะ เพิ่มเบอร์รี่หน่อยแล้วกัน รส น่ากินขึ้นเป็นกองเลยอ่ะ เออเออเออ เอาล่ะได้เวลาชิมแล้ว เลิศงอมไม่เห็นอิจฉาเลย เรายังมีเท็ดดี้อยู่ หม่ำล่ะอม เหรอนี่มันของแถมเหรอ กัดทีหนึ่งแถมห้าชิ้นเลยอ่ะ เอาอีกสุดยอด เจ๋งโคตรโคตรต้องตบป๊อปก่อน เหรอ หยุดเลยนะอามีนะอย่าแม้แต่จะคิดฉันไม่แบ่งเธอหรอกดูสิ โดนฉันเล่นงานแน่รีนะเอานี่เลย อย่ามัวเหม่อสิจ้าเพื่อนจ๋า <laughs> ป๊อปออกมาให้หมดเลย เด้งไกลถึงอิตาลีนู่นน่ะ เออรีน่า เป็นอะไรไหมอะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะ อย่าลืมรอติดตามดูคลิปใหม่ๆของเรา แล้วกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยล่ะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ว่าชอบตอนไหนของวันนี้ที่สุด เอาล่ะ ไปก่อนนะ แล้วเจอกัน